ค่ะสวย
สวัสดีค่ะก่อนน้องพลอยสวัสดีค่ะวันนี้มากับชุดใหม่ไฉไลกว่าเก่านะคะสวัสดีค่ะอุ้ยเอ็นดูเอ็นดูนะคะวันนี้นางแบบตัวน้อยของเรานะคะมาอ่า
ค่ะสวยสวย ใส่หัวด้วยใส่หัวด้วย
ลองชุดนะคะลองชุดใหม่นะคะ ลองชุดใหม่ลองชุดใหม่ป้ายนะคะโอ้โหโอ้โหอย่างไวเลยนะนางแบบตัวน้อยของเรานะคะนี่นะคะ น่ารักมากมายน่ารักมากมายอ่า action นะคุณพ่อจะพา action นะคะ action สวยๆนะคะ อันนี้นี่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 โอ้โหเป็นงานมากเป็นงานมากนะคะนิ่งนิ่งเอาคุณพ่อบอกว่า stop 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 <laughs> ค้างลูกค้างอ่ะหนูอยากหนูอยากโชว์พ่อหนูอยากโชว์ <laughs> เอ็นดูเอ็นดูเด็กน้อยของเรานะคะนางแบบตัวน้อยนะโอ้ยยายหนูบ่อพลอยนะคะนี่นะคะนางแบบนางแบบ <laughs> โอ้ยเอ็นดูนางแบบนางแบบนี่นะคะโอ้โหเจอแสงเมื่อสักครู่นะคะสวยมากนะคะระยิบระยับระยิบระยับเลยนะคะ ใช่ใช่สวยนะคะสวยมากเลย สวยนะคะอ่านั่ง action สวยๆลูกสานะคะ action สวยๆค่ะคนสวยจ๋านะคะนางสวยมากนะคะนี่นะคะบอก action นะคะโอ้ยเอ็นดูเอ็นดูจังเลยดูดูนะคะโอ้ยนางแบบตัวน้อยอ่ะคุณพ่อบอกหมุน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 โอ้ยหนูกินก่อนไม่ได้เหรอพ่อ <laughs> หนูกินก่อนไม่ได้เหรอนะคะโอ้ยเอ็นดูเธอเอ็นดูเธอนะคะนางแบบตัวน้อยๆของเรานะคะแม่แม่ขานะคะน่ารักมากเลยนะคะน่ารักมากๆนะคะชุดก็เก๋ไก๋นะคะเก๋ไก๋สไลเดอร์มากเลยนะคะอ่าสวยงามพระรามเจ็ดพระรามแปดเลยนะคะแม่แม่ขานะคะสวยงามตามท้องเรื่องนะคะนี่นะคะวันนี้นางแบบตัวน้อยๆอ่ะหมุนหมุนโชว์หมุนโชว์แม่แม่ก่อนลูกหมุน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 ให้แม่แม่ได้ดูซิไหนชุดเราสวยไหมนี่นะคะเขาเรียกชุดอะไรนะคะแม่แม่ขาเขาเรียกชุดอะไรนะ <laughs> แม่ควานก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกชุดอะไรนะคะรู้แต่ว่าชุดสวย ช่างบอกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะรู้แต่ว่าชุดสวยนะอ่า สวยไฉไลกว่าเก่านะคะเก๋ไก๋นะคะสไลเดอร์นะคะแม่แม่ขานะคะชุดงามมากนะคะชุดสวยนะคะนางแบบเราก็สวยด้วยนะคะดู <laughs> นางแบบตัวน้อยๆของเรานะคะ สวยมากสวยมากนะคะเดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆนะคะ นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า สวยงามพระรามเจ็ดพระรามแปดนะคะ นี่นะคะอย่างนี้เลยนะคะสวยงามมากๆนะคะขอบคุณชุดสวยๆนะคะขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะคะขอบคุณแม่น้อยนะคะขอบคุณท่านนะคะที่เนรมิตนะคะให้ลูกสาวนะคะมีชุดสวยๆได้สวมใส่นะคะแบบไม่ซ้ำเลยแล้วก็ขอบคุณนะคะช่างนะคะน้องเอนะคะที่เนรมิตนะคะชุดสวยๆให้ยายหนูบ่อพลอยนะคะใส่แบบไม่ซ้ำเลยนะคะเข้าใจออกแบบนะคะเข้าใจมากเลยนะคะนี่นะคะสวยงามมากๆนะคะสวยงามจริงๆนะคะสวยแบบไม่มีที่ตินะคะ อืมนี่นี่นี่นะคะ นางแบบของเรา เก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะพูดได้คำเดียวว่าเก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ อ่านะคะหัวหัว หัวก็นะคะเป็นวัตถุดิบนะคะง่ายๆนะคะเอามาผสมผสานนะคะสรุปก็ลงตัวนะคะเป็นหวดนะคะเป็นหวดหนึ่งข้าวเหนียว <laughs> แล้วก็มีฝาปิดหวดนะคะอ่าเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะนะคะเอามาประยุกต์นะคะก็ออกมานะคะก็แบบว่าเป็นอะไรที่ลงตัวนะคะแม่แม่ขานะคะข้างล่างก็จะมีโบนะคะทำโบแล้วก็นี่นะคะสวยมากสวยมากนะคะ อ่านะคะสวยสวยเก๋ไก๋มากเลยนะคะ เก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ เป็นชุดสวยงามอีกหนึ่งชุดนะคะ ของยายหนูบ่อพลอยนะคะ ที่เราจะ ใส่ไปเดินแบบนะคะ แสงสีเสียงใน งานสุรินทร์นะคะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นี้นะคะ เราจะขอนำเสนอชุดนี้ก่อนนะคะ เราจะขอนำเสนอชุดนี้ก่อนนะคะ เป็นยังไงเอ่ยสวยถูกใจแม่ๆไหมคะ สวยถูกใจแม่ๆไหมเอ่ยนะคะ น่ารักมากนะคะ นางแบบเรานะคะ เอ็นดูเธอจังเลยยายหนูนะคะ เอ็นดูเอ็นดูนะคะ สีหวานมากนะคะ สีหวานแบบว่า อือหือนะคะ สวยสวยสวยนะคะพูดได้คำเดียวว่าสวยมากเลยนะคะ อ่านะคะ อืม นี่นะคะ แบบนะคะ ก็จะจะไม่เหมือนกันนะข้างนี้กับฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นคนละแบบนะ ฝั่งนี้จะเป็นแบบแบบอันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้เหมือนกันเนาะช่างเขาออกแบบให้นะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะ พอเรามาดูอีกฝั่งนะคะ ก็จะเป็นอ่าอีกโทนนะคะ เป็นอีกแบบนะคะ นี่นะคะ นี่เห็นไหม ชุดเดียวนะคะ แต่มีสองแบบนะ แต่มีสองแบบนะคะแม่แม่ค่ะดูนะคะ สวยมากสวยมากนะคะ โอ้คนสวยเหมาะกับคนสวยนะคะ เหมาะกับคนสวยอย่างยายหนูบ่อพลอยของเรานะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ก็หวังว่านะคะ จะเป็นที่ถูกตาถูกใจนะคะ ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่รอลุ้นนะคะ ชุดยายหนูของเรานะคะ ก็หวังว่าไม่ทำให้ผิดหวังเนาะนะคะ แต่ว่าแม่จิ๋มก็ว่าสวยนะคะ ชุดนี้สวยนะคะ อีกหนึ่งชุดเลยนะคะ อีกหนึ่งชุดเลยนะคะแม่แม่ค่ะพี่พี่จ๋าเธอนี่กินไม่หยุดเลย เธอนี่กินไม่หยุดจริงๆอืมนางแบบตัวน้อยมาแนะนำชุดใหม่นะคะ สวยเก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ พระรามเจ็ดพระรามแปดเลยนะคะแม่แม่ขานะคะ กินอย่างเดียวค่ะ สายกินสายกินนะคะ ดู
ไอ้
เด็กน้อยสายกินนะคะ
มามันจ่ามาเรียมรอมาเอโย
สวยงามมากสวยงามมากเลยนะคะ
จากกินมันอะไร
ยายหนูนะคะ เด็กน้อยของเรานะคะ น้องโบพลอยนะคะ
กินก็
ปล่อยลมอีก โอเคนะคะทำจะ นี่นะคะ สวยงามพระรามเจ็ด พระรามแปด <laughs> สวยมากสวยมากนะคะแม่แม่ขานี่นะคะ ชุดใหม่ไฉไลกว่าเดิมนะคะ ยิ่งคนสวยใส่แล้วแบบว่าก็จะเป็นอีกบุคลิกหนึ่งนะคะ ของยายหนูบ่อพลอยเลยนะคะ สวยเก๋ไก๋นะคะ สวยเก๋ไก๋ไปอีกแบบนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ สวยไหมเอ่ยสวยไหมเอ่ยนะคะ ยิ่งเพชรพลอยนะคะ เจอแสงนี้ระยิบระยับเลยนะคะบาดตาบาดใจมากเลยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของยายหนูบ่อพลอยนะคะฝาก กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะขอพักความน่ารักนะคะ กับชุดใหม่ไฉไลกว่าเดิมนะคะ ให้แม่ๆได้รับชมนะคะ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีก่อนยายหนูเร็วสวัสดีค่ะสวยๆก่อนเลยสวัสดีค่ะยังไงเอ่ยสวัสดีค่ะสวยๆจ้านะคะ คนสวยสวัสดีจ้าก่อนเร็วนะคะ สวัสดีไงโอ้ยกินอย่างเดียวนี่สวัสดีค่ะสายหัวด้วยสายหัว สวัสดีค่ะไปแล้วจ้า